โอเคมาทดลองบิวนี้
บอสไหนก็ต้องลงพี่
ได้ทุนวิจัยจากน้องฮะน้องชื่ออะไรเนี่ย ได้ทุนวิจัยมา
ชื่อโจครับชื่อโจ
น้องโจนะให้ทุนวิจัยมาเราต้องไปลงแบบไหนเนี่ย โจว่าไหนดี
ลงไหนก็ได้พี่ อันไหนก็ได้พี่
น้องทุนให้ทุนวิจัยมาครับนี่ไม้เท้า 3 DY 1000 DPS นะเราจะลงแบบอันนี้นะแบบ T15 เลยไม่รู้เพื่อนให้มาเหมือนกันเนี่ยหมู monster กันท่าอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยโอ้ ลองลงอันนี้กัน ไป กิวมีแค่นี้ตอนนี้เหลือแค่นี้เองมาดูซิว่ามันจะไหวหรือเปล่าตี T15 ตีบอสเข้าไหม อันนี้คือผมยังไม่ได้แก้บิวนะยังไม่ได้เอาข้างบนลงมาถ้าเอาข้างบนลงมาไปเพิ่ม damage ผมว่าน่าจะแรงกว่านี้ตอนนี้คือยังเป็นแบบกว้างอยู่เน้นกว้างอยู่ไงแล้วก็หมวกยังไม่ได้เปลี่ยนหมวกยังไม่ได้ใส่หมวกเซอร์ราวนะยังไม่ได้อัพตรงนี้ด้วยนะยังไม่ค่อยมี damage นัก แต่ว่า เป็นยังไง เร็วขึ้นแล้ว เร็วขึ้นแล้วแรงไหมไม่รู้ ก็ดีขึ้นดีขึ้น อาจจะต้องไปเพิ่ม damage ต่อ
ไม่ได้พี่
อาจจะต้องหาแหวนที่มันดูดเลือดได้แรงกว่านี้หน่อย อันเนี้ยเดี๋ยวนี้ตีเร็วแล้วตอนนี้ตีเร็วแล้วขาดแค่ ดูดเลือดให้แรงกว่านี้เพราะดูดเลือดพี่ยังไม่แรง ต้องอัพใหม่อาจจะต้องเป็นรีกว้างออก ไม่ต้องกว้างขนาดนี้ นี่รู้สึกว่ากว้างไป ผมรู้สึกนะกว้างไป เดี๋ยวก่อนบัฟมันหลุดเพราะว่าเอาเสื้อออกไป จะเปิดอันนี้อ่ะ เอาอันนี้ออก ให้มันมีระเบิดไฟอ่ะเมื่อกี้มันไม่ระเบิดไฟ ดู ว่าน้องเขาให้ทุนมาวิจัยต่อบิวฮะบิวเราได้ สืบสานกันต่อนะตอนนี้ก็คือตีกีกี้เข้าแล้ว นะเนี่ยเร็วแล้ว ไม่รู้ว่า
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า ไม่ยังไม่ได้ reload นะนี่เล่น ไปวัดกันที่บอสนะพี่
เว้ย เมื่อกี้ล้ม <laughs> ดีไม่ตาย เมื่อกี้ล้มอ่ะ อันนี้ผมยังเนี่ยอย่างที่เห็นอ่ะ damage ยังขาด damage ยังขาด damage ยังขาดเยอะ เคลียร์กิกี้ได้เคลียร์กิกี้ได้นะ บอสอยู่ไหน ไม่เจอ รถกว้างลงมาเยอะเลย แต่ก็ยังแบบ ยังกว้างอยู่ใช่ไหมน้องโจคิดว่าไง
ยังว่างอยู่พี่ผมว่ามันน่าจะใช่
ยังกว้างอยู่นะ เราลองกับบอสลองกับบอส นะทุนวิจัย ถ้าไม่รวมกระบองนี่เท่าไหร่ถ้าไม่รวมกระบองเท่าไหร่ เอาแค่เสื้อผ้าแค่เสื้อผ้าของเราอะเสื้อผ้าของเรา
ถ้าไม่รวมกระบอง ก็ประมาณ25 DY ครับ
หุยเอาโดนทับตาย มา25 ดีวายนะ
อันนี้ผิดน่าจะผิดพลาดทางเทคนิค
ผิดพลาดทางเทคนิคนะเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคงั้นเดี๋ยวเราไปลง 44แล้วกันแบบ15มีแล้วเรามีที่รวมแมปไหมอะ
ไม่มีพี่ผมยังไม่ได้ปลดประคลังเหมือนกัน
เป็นกรรมลืมไปเอาสักทางงั้น ต้องทำ T14 ให้มันแบบ ออฟเวอร์วังๆใช่ไหม อ่ะไม่แบบเวอร์วังๆยัดไปเลยมั่วๆมาลงใหม่ คือหลักๆอ่ะจริงๆมันก็ไหวแล้วแหละนะ มันไหวแล้วแต่ ขาดตังค์ครับตอนนี้ทุนวิจัยโกในการ re skill ผมหมดแต่เห็นมาทุกคนเหลือ 14,000 ก็คือต้องรีออกมารีข้างบนอ่ะทิ้งหมดเลยทุกคนรีทิ้งมาให้สุดแค่อยู่ตรงนี้ประมาณตรงนี้ แล้วก็ไปลง damage ตรงนี้ตรงนี้ ก็ประมาณอาจจะรีเส้นนี้ทิ้งเลยรีเส้นบนทิ้งเพื่อมา up ตรงนี้เหมือนเดิม heavy stun ตรงเนี้ย เส้นในแล้วก็จะยัดเป็นตรงนี้ไปตรงเนี้ย เอาตรงนี้ต่อเอา
เดี๋ยว ผมพาไป ลงแบบเรือพี่แบบตัง
physical damage ประมาณนั้น นะเพราะว่าตอนเนี้ย สายบิวกว้างของเราเนี่ยมันขาดทุนวิจัยไงทุนวิจัยค่อนข้างเยอะ นะ ขาดทุนวิจัย คืออยากตีเร็วก็ต้องทำไง ต้องหาอาวุธที่มันแบบ แหลกมากเลยทำไมแบบนี้มันแหลกขนาดนี้เนี่ย
น่าจะได้มอดเอาพี่
แหลกมากนะมอดอะไรก็ไม่รู้ หุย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 ทำไมมันลุมทุบโหดจังอะ มันลุมทุบโหดมาก นะก็คือตอนเนี้ยกว้างพอสมบูรณ์แล้ว ขาด damage นะขาด damage ค่อนข้างขาด damage ใครจะวิจัยต่อนี้ก็ต้องแบบไอ้นี่นะ ต้องเตรียมงบไว้ครับนะที่ผมบอกต้องเตรียมงบไว้ เพราะไอ้วุที่มันขายเพราะว่า
อย่างสุดก็เท่าไหร่แล้วพี่
staff ที่ผมบอกอ่ะที่มันขายแรงๆอ่ะคือเท่าไหร่นะที่บอกไว้เตรียมด้วยอ่ะ70 DY มันน่าเล่นอยู่นะแต่ว่า
แต่ผมว่ามันเล่นง่ายกว่า ตัว อันนี้ผมอะ ซันเดอร์ผมอะผมว่านะ
ตอนนี้ต้องไปเพิ่มไอ้นี่อ่ะ แหวนอ่ะต้องเป็นแหวนแบบดูดHP เปอร์เซ็นต์ ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ทันทีเลยไม่ต้องมารอสังหารเนี่ยอันนี้มันต้องรอสังหารแบบตัวนี้คือรอสังหาร เนี่ยมันกว้างเห็นป่ะมันกว้างแบบกว้างดีเลยอ่ะ ทำไมมอนต้องกระเด็นด้วยไม่เข้าใจ
บอลอยู่บนพี่
แต่มันเล่นสนุกขึ้นเยอะเลยนะ พอมันเร็วอ่ะเนี่ยพอมันเร็วอ่ะ อันนี้ยังไม่ใช่กระบอง top tier นะเพราะเมื่อกี้พี่ดูอ่ะ มันอันนี้อ่ะมันมีแค่อะไรนะ ไม่มีบวกเวล gem ถ้าบวกเวล gem จะกว้างกว่านี้อีกแต่เนี้ยมันมีแค่เนี่ย speed attack แค่ 4% เองถ้าได้ speed สูงกว่านี้อีกอ่ะก็น่าจะยิ่งเร็วกว่านี้อีก อย่างที่พี่ทำบิวไว้ให้ทุกคนดูแหละ ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้บิวอย่างต่ำหนึ่งกระจกอ่ะ <laughs> ยังไงก็แรงเพราะมัน full อะ full op มีทุกอย่างครบเลย นี้เหมือนยังขาดกันธาตุอยู่ธาตุเดียวคือสายฟ้า
ใช่ใช่พี่
อาจจะต้องใส่ charm กันสายฟ้าเพิ่มเข้ามาให้มัน ใช่ มานั้น เนี่ย อุ้ยมอนตีล้ม <laughs> เฮ้ยหมามันตีหมาตอนล้มได้ด้วยเหรอเมื่อกี้หมาพุ่งไปปุ๊บมันล้มเลยอ่ะ เฮ้ย รู้สึกว่าถึกขึ้น ถึกขึ้นนะถึกขึ้นได้อะไรไม่รู้เก็บมาก่อน ดู เนี่ยเราคุกวงในได้แล้วจากเมื่อกี้ที่พี่แบบไปเล่นสายอะไรก็ไม่รู้คุกวงในไม่ได้อ่ะตอนนี้คุกได้ นะ ต้องหาทุนวิจัยอีกเยอะฮะ น้องโจจะเอาไปสานต่อไหมบิวนี้
สานต่อเลยพี่
แต่ต้องแก้ใหม่ถ้าน้องโจแก้พี่รับรองว่าโหดกว่าพี่แน่นอนเพราะดูดิ เห็นป่ะของพี่อ่ะรีไปลองทดสอบไปเอา stat ข้างบนอ่ะไอสาย stat INT อ่ะคือ INT เนี่ยทำได้สูงสุดของพี่คือ700เองแต่มันก็ยังไม่แรงอ่ะ พอมาเป็นรีเป็นสายกายภาพแล้วรู้สึกว่าแรงกว่าเยอะเลย อาจจะต้องอัพตรงนี้เพิ่มด้วยอ่ะเอาให้แบบมีเนี่ยตีเร็ว นะแล้วก็มี คีป่ะคีป่ะอาจจะต้องเอาก็ได้เอาจริงพวกนี้อาจจะไม่ต้องเอาก็ได้แต่ว่าถ้าเราเอาอันนี้มาใช่ป่ะโจมันจะสมมติเราตีติดคีอ่ะ มันจะ knock back ศัตรูได้อันนี้ก็ไม่รู้นะเป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งถ้ามุดสายเล่นสายคี เอาจะดีตรงนี้ทิ้งอัพคีตรงนี้หรือเอาตรงนี้เพิ่มไม่รู้นะเอาแล้วแต่นะใครที่เอาไปพัฒนาต่อครับผมนะก็เอาไปพัฒนาต่อได้นะ โจอยากไปพัฒนาต่อใช่ไหมเนี่ย <laughs> เพราะว่าคีตรงเนี้ยเห็นว่าคีตรงเนี้ยของ Warrior มันก็มีนะคีตรงเนี้ยเห็นว่าคี จากคีฮัสเนี่ย30อัพตรงนี้ไปเพิ่มคีเพิ่มคีเนี่ยอาจจะมีคูณคีตรงนี้ หรือไม่แน่อาจจะลดตรงนี้ทิ้งไปเลยตัดเส้นนี้ทิ้ง ตัดเส้นนี้ทิ้ง ก็ไปเอาเนี่ยคีตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เอานี้เส้นสองเส้นนี้ทิ้งแล้วเอาคีข้างบนตรงนี้แทน ไอ้สองเส้นคีข้างบนเนี่ยทางที่เขาชอบอัพกันประจำสายกระบอง ก็อันนี้เป็นเอาตีเร็วตามค่า DEX เนี่ยเราจะอัพเหมือนไอ้สายมงอะหมายมงทั่วไปเลยอะนะวิธีการอัพคงเหมือนสายพวกสายกระบองสายมงสายเจมลิงอะบอกนี้เลยอาจจะเป็นบิวที่มาจากเจมลิง 0.1 ไงที่ผมเล่นเลยนะ ประมาณนี้เนาะ ทดสอบแค่นี้พอ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
บอสอยู่ข้างบนนะพี่
อ้าวมีบอสด้วยเหรออ๋อมีบอสด้วยเหรออ๋อไหนไหนไหนอ๋อมีบอส
มี อยู่ข้างบนพี่ข้างบน
อ๋อที่โจคาบอสอย่างเดียวอยากแข่งค้างคาบอสใช่ไหม
ใช่ผมค้าผม
เมื่อกี้กระโดดผิดพลาดไปหน่อยแบบ15เนี่ยแตกไปแล้วทีนี้
ใช่ แต่สบายพี่เมื่อกี้
แล้วมีบีบีด้วยนะบีบีด้วย นี่บอสอะไรเนี่ย
บอสน่าจะเป็นบอสงูพี่เนี่ย
จะสู้ไหวไหมเนี่ย
ไหวชิวพี่
ให้เดี๋ยวชิวเหรอไม่ชิวเลยนะโอ๊ยโดนอีกแล้ว
<coughs>
ชิวเลยนะแบบแตกชิวนะไอเรื่องตีบอสนี่อาจจะต้องพึ่ง step หน่อยนะเพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่สายแบบตีบอสโดยกำเนิดงานอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็จะส่งมอบของคืนให้เจ้าของนะฮะ ให้เจ้าของไปพัฒนาต่อให้เอาแค่เอ้ยให้มันแคบลงอีกนิดนึง แคบลงอีกนิดนึงแล้วก็เพิ่ม damage ให้มันนะเดี๋ยวพี่ผมอาจจะทำเฮ้ยอันนี้ drop มา ดีปะเนี่ยเมื่อกี้เลย
ประมาณ ไม่แน่ใจผมแลกมันตอนนั้น 3x อะพี่
3x เองงั้นทิ้งมันเถอะ โง่ขนาดนี้
เก็บไว้พี่ของดี
โอเค 3x เองงานนี้ของคืนหมดแล้วนะเช็คของก่อน ต้องไปแก้บิว ถูกไหมถูกไหมดูก่อนดูก่อน ของคืนแล้วคืนของ
ถูกอยู่พี่
โอเคนะอาจจะไปแก้บิวเพิ่มสำหรับใครที่อยากเอาบิวไปเล่นต่อหรือพัฒนาต่อก็สามารถเล่นได้ครับผมว่าตอนนี้บิวอะ คงที่แล้วแค่เปลี่ยนอาวุธเฉยๆเพราะว่าอาวุธล่าสุดที่ซื้อไปให้น้องโจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3 DY ก็คือใส่เล่นได้แล้วแต่ยังไม่มีบวกเวลเจมนะเป็นแบบกายภาพแล้วก็ตีเร็วกว่าเดิมเยอะเลย ก็ต้องรี passive ครับอันนี้คือเดี๋ยวผมยังไม่ได้รีนะแต่ผมจะให้ดูอันที่ผมทำไว้ใน POB เพราะตอนเนี้ยเรา วิจัย เขา <laughs> เรียกว่าวิจัยสายนี้ไปได้แบบเกือบสมบูรณ์แล้วบอกเนี่ยเกือบสมบูรณ์นะทุกคนถามว่าไปตีบอสไหวไหมตีบอสไหวแล้วนะทุกคนจากที่ตีไม่ไหวก็คือตีไหวแล้วคือแค่เปลี่ยน passive ใหม่นี่คือ passive ของที่ผมทำให้น้องโจนะก็จะเป็น passive ที่แบบเพิ่ม damage ล้วนๆเลยแล้วก็มีดูดเลือดตรงนี้แต่อาจต้องหาเป็นดูดเลือดเปอร์เซ็นต์ไปในแหวนไม่ก็เป็นแนวอาวุธครับเพิ่มเพื่อให้มันดูดแรงยิ่งขึ้นก็มี passive ประมาณนี้เลยนะถ้าใครอยากไปเล่นต่อนะก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับโอเคนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆนะสวัสดีครับ